ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวแค่สิ่งเดียวแค่เรื่องเดียวแค่อย่างเดียวแค่เหตุ
ขอโทษที่เริ่มต้นได้ไม่ดีทำพี่เจ็บช้ำมากันหลายที่ดูแลแบบพี่จะหาที่ไหนมีหนูขอรักพี่ต้องทำมันให้ดีหนูก็ไม่รู้จะแก้ไขมันอย่างไรที่ผ่านมาแล้วก็ปล่อยมันให้ผ่านไปหนูจะรักเขามามากๆ
และฉันจะหาคนอย่างเธอได้ที่ไหนต้องตามหาถึงที่ใด
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ
ต่อให้โลกสลายก็ไม่คลายรักเธอก็เธอคือคนสุดท้ายตั้งแต่แรกที่ได้
มองออกไปที่เดิมแต่ทุกทางไม่มีเธอแล้วยังอยากที่จะพบเธออีกครั้งเดียวมันก็ยังดีก็เข้าใจที่เธอต้องไปห่างเพราะสุดทางของเธอ
อยากจะกินมะม่วงต้องซอยปล่อยอยู่นานระวังจะใจสิได้โดนมดแดงแย่ง
โปรดให้น้องพิจารณาผู้ชายคนนี้ด้วยนะที่ไม่เคยจะมีอะไรดีแต่ใจดวงนี้พี่ให้
솔직하게 난 말하고 싶어요. 사라져 아니 사라지지 마. 내 맘을 보여줘 아니 보여주지 마. 하루 종일 머릿속에 네 미소만. 우리 그냥 한번 만나볼래요. 나 오늘부터 너랑 썸을 한번
ใจฉันเดียวได้เวลาที่ฉันนั้นขาดเธอรักดีๆแบบนี้ฉันนั้นก็คงไม่อาจเจอ ใจฉันเดียวได้เวลาที่ฉันนั้นขาด